สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> แน่นอนว่า คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ผมจะมาดูบรอ replay นั่นเองนะครับ <coughs> เสียงเท่ๆเลย <coughs> ก็วันนี้กระผมเนี่ยจะมาดูบรอ replay นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมมึงต้อง act เสียงด้วยวะ <laughs> โอเคนะ ก็วันนี้เราจะมาดูบลอ replay นะ บอ replay เหี้ยอะไรบอทีวี <laughs> มันอย่างมั่วเลย <laughs> โอเค EP <laughs> ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ลืมไปแล้วอะความจริงไม่ใส่ EP แม่งละ <laughs> มาลุยเลยดีกว่า แน่นอนว่าพากย์ด้วยนะ มีการพากย์เล็กๆน้อยๆอาจจะมีเชิงวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆด้วยนั่นเองนะครับโอเค ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้ผู้รอดชีวิตก็มีอยู่ 6 คนนะครับ มีบลู เอลปริโม โค เอสกา บัต แล้วก็ดาริวนั่นเองนะ ผมจะเรียกว่าดาริวนะขี้เกียจเรียกว่าดาลีนนะ ชักแม่งผิดไม่เป็นไรนะ ยังไงแล้วก็ผิดทั้งปีแล้ว <laughs> โอเค ลุยเลย เอาแล้วครับจังหวะนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามว่ายังไงครับฝ่ายตรงข้ามเฮียอะไรมีหลายคน <laughs> โอ้อย่ามั่วได้ปะ <laughs> พักหลังนี้ชักมั่วแล้วเนี่ย เอาละ ตอนนี้ครับสายบุญนะอ้าวแล้วด้านล่างครับมีการปะทะครับระหว่างบัตกับโค แล้วโคยิงครับจังหวะนี้โคยิงบัตแล้วบัตใช้ท่าไม่ตายแต่ว่าโคยิงแตกก่อนนะครับจังหวะนี้สวยงามมากเลยผู้รอดชีวิตตอนนี้เหลือ5คนแล้วนะครับผมเอาแล้วครับแล้วโคเปิดประเด็นครับจังหวะนี้ แล้วยิงยิงยิงแล้วยิงโอ้โหแล้วพวกมึงนี่ไอเลือดเยอะๆนี่มีไม่โชว์เหรอวะ <laughs> ปล่อยให้ตัวยิง ยิงอย่างเดียวเลย เอาแล้วครับแล้วเอบีโมครับจังหวะนี้เก็บไปแล้วดาลีก็แตกไปเหมือนกันแล้วครับแล้วเอสกาก็เก็บบูไปเหมือนกันแล้วครับจังหวะนี้เป็นศึกประจันหน้าครับปั๊บปั๊บปั๊บ เอลบีโมโดดใส่กันครับแต่ว่าเป็นเอสกานะครับที่โดดได้ดีกว่านั่นเองนะครับเอลบีโมโดดผิดทางนะ <laughs> โอเค มาต่อกันเลยดีกว่านะรอบที่2ครับ โอ้โหศึกประจันหน้าแบบคู่นะครับคู่นี้เนี่ยเป็นกรอมกับ เซิร์ชนั่นเองนะครับส่วนอีกคู่เนี่ยเป็นกรอม โอ้โหกรอมเต็มเลย นี่ก็กรอมเฮ้ย นี่มันตัวฮิตสุดๆเลยนี่หว่ากรอม หรือว่าเราจะจัดอันดับตัวฮิตดีวะเนี่ย <laughs> แหมคิดอะไรออกมึงจะเอามาเป็นคอนเทนต์อย่างเดียวเลย โอเคครับจังหวะนี้โอ้โหตรงกลางนี่โซนกันดีเหลือเกินว่ะ แล้วก็มีการปะทะกันนะครับจังหวะนี้ กลอมปะทะกลอม แล้วโยนทำให้ตายไปครับจังหวะนี้แล้วแตกเลยครับเป็นกลอมนะที่แตกและยังต่ออยู่ เสียงดังไปนิดนึงว่ะผ่อนเสียงลงหน่อยดีกว่า โอเคแล้วก็จังหวะนี้ครับโอ้โหเป็นลีออนแล้วเป็นเซิร์ชนะครับที่ใช้ teleport มาแล้วโจมตีลีออนแตกไปนะครับจังหวะนี้ไม่เบาเลยทีเดียว เอาแล้วเซิร์ชเก็บกลอมอีกแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหแล้วเป็นกลอมนะครับที่เก็บลีออนตามไป แล้วตอนนี้เหลือ3ทีมแล้วนะ เอาละครับ เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ตายก็โอ้โหแล้วโดนด้วยนะครับ โอ้เกือบแล้วครับผม เอาละครับยังตามมาเก็บกลอมแล้วแตกไปนะครับจังหวะนี้ศึกประจันหน้าครับ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามก็เป็นกลอมแล้วก็เอสกานั่นเองนะครับ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วจะไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับ ดูเหมือนว่าฝั่งสี ฟ้าเนี่ยเหมือนจะได้เปรียบอยู่นะ อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้อยู่คนเดียวเหงาๆจะรอดหรือเปล่านะครับ แล้วมาแล้วครับเอ็ดการ์จังหวะนี้โดดไปแล้วต่อยเซิร์ฟแตกไปด้วยครับจังหวะนี้แล้วใช้ทำให้ตายไป เกือบเหมือนกันนะครับสำหรับฝั่งกลอมสีฟ้านะ บอกเลยว่าถ้ายิ่งตายเนี่ยยิ่งจะสูสีมากขึ้นนะครับผม แล้วจังหวะนี้ครับเอ้ยเซิร์ชก็เกิดขึ้นมาแล้วครับผม เอาละแล้วตอดไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้แล้วตอดไปอีกหนึ่งทีไม่โดนนะครับจังหวะนี้เอสกาเหมือนจะโดดแล้วนะครับเหมือนจะแล้วเปิดอุปกรณ์เสริมไปครับจังหวะนี้แต่ว่าโดนทำลายไปแล้วตอดแล้วเอสกาโดดเข้ามาครับจังหวะนี้ต่อยไม่โดนแล้วครับแล้วเป็นเอสกาที่แตกไปเอ้า กองโฟฝั่งสีแดงใช้ท่าไม่ตายไปนะครับแต่ว่า เขาเนี่ยก็อยู่ติดหมอกเหมือนกันนั่นเองนะทำให้โอ้แพ้ไปนั่นเองนะเสียดาย สูสีมาก เอาละครับทำไมมันมีแต่ศึกประจันหน้าวะเนี่ย โอเคครับศึกประจันหน้าแบบคู่นะครับ โอ้ลิโคครับอยู่ในพุ่มกับ ศัตรูนั่นเองนะครับตอนนี้ยังยิงกันอยู่ แล้วศัตรูก็ออกมานะโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะ เจอความแรงของลิโคเข้าไป แต่ว่าก็เหมือนอยากจะกลับมาอ้าวแล้วภาพตัดมาที่กลอมนะครับมาปะทะกับกลอมแล้วกลอมยิงกลอมโยนใส่กลอมอ้าวเราตัดมาอีกแล้วโอ้โหมึงตัดดีจังวะ เอาไหนดูสิ โอ้โหแล้วกลอมเจอศัตรูยิงครับจังหวะนี้แล้วล่วงไปเลยครับจังหวะนี้แล้วโยนเข้าไปโดนบัตรครับติดสตัน แล้วบัตรใช้ท่าไปตายไปเรียบร้อยครับโดนท่าไม่ตายของ ไดนาไมต์ปิดฉากไปนะครับ ส่วนศัตรูก็รอไดนาไมต์เกิดนั่นเองนะครับส่วนเราก็อ้าว <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย สนุก สนุกเลย คอนเทนต์จริงๆ อยู่ดีๆก็เล่นรถไฟเฉยโอ้โหจะใช้ท่าไม่ตายไปจังหวะนี้กลอมโอ้โหแล้วปะทะกันครับโยนไปแล้วครับโอ้แล้วศัตรูล่วงไปเลยนะครับตอนนี้เหลือ3ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาแล้วหมุนหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว <laughs> เอาแล้วครับ ใช้ท่าไม่ตาย ใช้ท่าไม่ตายแล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมพร้อมกันนะทำให้สิ่งกีดขวางได้ถูกทำลายไปนั่นเองนะ แล้วก็ อีกทีมเนี่ยก็มาเก็บงานนั่นเองนะครับผม เอาแล้วครับเปิดอุปกรณ์เสริมเปิดแมปแบบถูกกฎหมายนะครับแถมกว้างชิบหายด้วยนะโอ้โห แล้วจังหวะนี้ เหมือนว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยจะได้เปรียบอย่างหนักเลยนะครับ แล้วโยนดักมาแล้วครับจังหวะนี้ ฝั่งสีแดงเนี่ยก็มีตัวโยนเหมือนกันนะครับแต่ว่า damage เนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับโอ้โหแล้วโดน เรียบร้อยแล้ว จบเกมครับผม กูอยากดูโหมด 3-3 เว้ย โอ้โหถ้วยแต่ละคนโหดมาก โอ้โหไม่มีโหมด 3-3 เลยครับผมมีแต่โหมดศึกประจันหน้าแบบคู่แบบเดี่ยวนะ แล้วก็อยู่ศึกประจันหน้าแบบคู่นั่นเองนะครับ เอาแล้วครับล่วงไปหนึ่งคนนะ โอ้ยกูก็จะล่วงเหมือนกันแหละ <laughs> เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดออกมาได้นะสำหรับเอสกานั่นเองเกือบตายนะสไปค์นี่โหดเหลือเกิน แล้วเหมือนว่า จะโดนสไปค์ด้านบนเฮ้ย คนนี้ไม่ชื่อคุ้นๆว่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะคิดไปเองนะ <laughs> คิดไปเอง โอเคครับผมมา โอ้ไอเกมเมอร์ แดนเซอร์แดนเจอร์แดง แดงที่อะไรช่างแม่งเลยตอนนี้มันยิงกันแล้ว แล้วครับโอ้โหเป็นสไปค์นะครับที่เก็บบล็อกไปได้แล้วจังหวะนี้ก็มาเก็บ อีกาต่อนั่นเองนะครับทางสไปค์ อุ้ยอิมจิเท่ว่ะ <laughs> มึงไงขยันเล่นใช่ไหมเลย <laughs> เอาแล้วครับเอสกาโดดมาใส่โดนอีกาแล้วโดดกลับนะครับเรียบร้อยเลยครับผมแต่ว่าก็เป็นกอมนะที่ last shot ไปได้แล้วใช้ถ้าไม่ตายครับโดนอีกานะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ แล้วสไปค์ก็แตกไปนะครับเพราะว่าเข้ามาลึกเกินไปนั่นเองนะครับโดนกรอมเก็บไปได้นั่นเองนะครับกอมหรือว่าอีกาวะแต่ช่างแม่งอะพูดผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เอาแล้วครับใช้ท่าไปตายไปจังหวะนี้น่าเสียดายนะครับที่เขาแตกไปก่อนนั่นเองนะ ตอนนี้ก็8 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถ้วย 1,000 ทั้งนั้น 1,000 ทั้งนั้น โอเคมาได้ดู 3-3 สักทีนะเป็นด่านน็อกเอาท์นั่นเองนะครับ เอานะครับฝั่งสีฟ้าเนี่ยเล่นมาเป็น เดี๋ยวก่อนโอ้โหเป็นเติร์นนะครับที่เข้ามาโจมตีเบลนะล่วงไปแล้วนะตอนนี้เหลือ2คนแล้วก็กดอิโมจิไปคนละทีนั่นเองนะครับแล้วเป็นกลอมนะครับที่พยายามโยนใส่เรื่อยๆนั่นเองนะครับแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามก็โยนใส่เหมือนกันนะครับ <coughs> เฮ้ย แคน CM ป่ะเนี่ย CM แคนอะไรไม่รู้นะครับแต่จังหวะนี้เซิร์ชเข้ามาแล้วครับตอนละแต่ว่าโดนกลอมจัดการไปได้นะครับ เอาละครับจังหวะนี้ 2-2 นะครับเหลือเบลกับกอมและฝั่งสีฟ้าเนี่ยเหลือ กลอมกับ ไอ้มันชื่ออะไรวะ TikTok นั่นเองนะครับอย่าลืมเอาละครับจังหวะนี้เบลเกือบตายแล้วโดนทารุณมากครับเลือดเหลือ 1,200 จังหวะนี้อีกนิดเดียวและแตกไปนะครับจังหวะนี้โอ้โหฝั่งสีแดงได้เปรียบอยู่ครับ แล้วเหลือกลอมคนเดียวนะครับจะทำยังไงครับเจ้ากลอม แล้วฝั่งสีแดงสีฟ้าเนี่ยมีท่าไม้ตายถึง2คนนะแต่ยังไม่ใช้นะ รู้สึกว่าจะเก็บไว้ใช้เกมต่อไปเพื่อชัยชนะหรือเปล่าครับ เอาละครับดูครับว่าเขาจะใช้หรือเปล่านะ เอาละ เฮ้ยนี่มัน คอมโบในฝันหรือเปล่าเนี่ย เขาทำไมหยิบเบลหยิบอะไรมา เอาแล้วครับใช้ท่าไม้ตายไปจังหวะนี้แต่ว่าไม่โดนใครนะครับผม แล้วเซิร์ชจังหวะนี้โอ้โหใช้อุปกรณ์เสริมเข้ามานะแต่ว่า ไม่ตายนะ ทำให้เขาแตกเองนะผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วจังหวะนี้ครับ เหมือนว่าจะดักคนละทางเลยนะครับจังหวะนี้ทั้งสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างเล่นดีเลยนะ แต่เบลเนี่ยมึงไม่เอางานเอาการเลย <laughs> ดูดิ หมุนเล่นเฉย เอาละครับผมจังหวะนี้อู้ยังโยนอยู่ แล้วเหมือนว่าเขาจะเล็งเบลก่อนด้วยนะ เอาละครับใช้ท่าไม้ตายแลกกันไปเอ้า แล้วเป็นฝั่งกอมของสีฟ้านะที่แตกไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหฝั่งสีแดงก็สาหัสสากรรจ์เหมือนกัน แล้วใช้ท่าไม้ตายไปอีกครั้งปึ้งไม่โดนใครนะครับเหลือเบลอยู่คนเดียวเอาแล้วเก็บเบลฝั่งสีฟ้าไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับเบลฝั่งสีแดง แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โหโดนติ๊กต็อกเก็บไปในนาทีสุดท้าย โอ้ถ้วย 1,000 ว่ะ ทำไมถ้วยมันเยอะจังวะพวกเนี้ย <laughs> มันเยอะจังวะ โอเค ก็ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะคือมันมีแต่ศึกประจันหน้าไงกูขี้เกียจดูอ่ะมันตัดไปตัดมา ดู 3-3 มันสนุกกว่านะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผม